ใส่กับน้ำจิ้ม แซ่บๆ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนครับผม มาพ้อกับจ่าบอลอีกแล้วครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมากินหมูตุ๋นพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน ใส่กับน้ำจิ้มเด็ดๆ เลยพี่น้อง อากาศฮ้อนแฮงอีหลีมื้อนี้ แซ่บคือเก่าหั่นล่ะ จักสิกลืนลงบ่ลงหั่นดอก <laughs> อ่ะ พี่น้องมา แซ่บๆ นำกันกับจ่าบอลเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ชิ้นใหญ่ๆ เลยพี่น้อง เอา ใส่กับน้ำจิ้ม แซ่บๆ บรรยากาศฮ้อนอ้าวแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย เนื้อมาแบบเป็นก้อนๆ นะครับ จิ้มเลย โอ้ น้ำจิ้มนะ ตุ๋นแบบเนื้อแบบเด้งๆ นะครับ แซ่บๆ มีแต่เนื้อล้วนๆ แบบบ่ติดมันปานใดพี่น้อง พอดีกินนะครับผม มันเป็นทั้งเอ็นทั้งเนื้อ ติดมันติดคอหน่อยนึง ม้วนผักเข้าไป